สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาพบกับช่องบ่าวนนท์ชวนกินเหมือนเดิมครับวันนี้บ่าวนนท์มาชวนกินด้วยครับท่านผู้ชม ไก่อ๋อไข่ไข่ทรงเครื่องนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ไข่ทรงเครื่องนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม ไข่ทรงเครื่องนะครับ ไข่ทรงเครื่อง อ่า บ่าวนนท์ทำเองครับท่านผู้ชมแล้วก็มีอ่า มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยครับ อืม แซ่บอีหลีอีหลอเลยครับท่านผู้ชม โอ้ หัวขาไว้อย่างนี้เนาะท่านผู้ชมแล้วก็มี ผักกับก็มีอ่าลิ้นฟ้านะครับแล้วก็มีอ่า อ่าอันนี้ด้วยครับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าลูก อ่า ฟักแมวอะไรเนี่ยครับหรือว่า อ่า อะไรสักอย่างเนี่ยครับที่บ่าวนนท์ลืมชื่อนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ลืมชื่อนะครับฟักแมวหรือว่าบวบแมวอะไรนะครับผม แล้วก็มีผักชีแล้วก็มีหัวหลายอย่างครับมีผักสลัดด้วยครับ มีผักสลัดมีโหระพาด้วยครับท่านผู้ชม มีแตงกวาด้วยครับ โอ้โหน้ำจิ้มจดจัดมากเลยครับท่านผู้ชม เนี่ย น้ำจิ้มจดจัดมากเลยครับเนี่ย นี่ครับโอ้โห นัวๆเลยครับ โอ้อย่างนี้เลยครับ ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวนนท์ครับผม มามาครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม บ่าวนนท์ทำเองครับ อ่า รอบนี้บ่าวนนท์ไม่ได้ถ่ายทำนะครับท่านผู้ชม อ่าเพราะว่าไม่ค่อยสะดวกเนาะ อืม อืม ประมาณ อ่าสามสิบสามสิบสามสิบหัวใบนะครับท่านผู้ชม อืมแซ่บมากเลย น้ำจิ้มสุดยอดมาก โอ้สุดยอดมากครับ อันนี้ก็เสียบไม้เอาครับท่านผู้ชม โอ้แซ่บมากเลยครับ อืมใส่เข้าไปเลยครับ โคเลยโคเลยเข้าไปเลยครับโคโค่เข้าไปเลยครับท่านผู้ชม ยกสดเลยครับตักสดเลยครับ อือ โอ้สุดยอดมากครับ น้ำจิ้มอ่าบ่าวนนท์ทำสุดอ่าปลาร้านะครับใส่ปลาร้าเข้าไปนะ สุดยอดมากครับ เคยทำอ่า อ่าตอนนั้นเคยถ่ายทำอยู่ครับท่านผู้ชม ที่อ่า เมื่อ ก่อนนานแล้วครับหัวหลายเดือนอยู่ครับท่านผู้ชม ไข่ทรงเครื่องนะ อืม อันนี้ก็ <coughs> เอากับน้ำพริกนะครับ กับน้ำพริกก็หัวอร่อยครับ รสชาติออกหวานหวานหวาน จะออกหวานหวานนะครับท่านผู้ชม มามาครับท่านผู้ชม อืมแซ่บ เจาะๆแล้วก็มาอ่าส่งเครื่องข้างนอกนะแล้วก็เทลงไปครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปนึ่งใช้ไฟแบบกลางๆนะพยายามเปิดฝาบ่อยๆนะครับ ไม่งั้นมันจะปูดออกมาหมดเลยครับท่านผู้ชม ไม่ต้องใช้ไฟไฟแรงนะ ใช้ไฟแบบอ่า แบบกลางๆนะแล้วก็พยายาม เปิดเปิดฝาบ่อยๆนะครับท่านผู้ชม ครับ โอ้แซ่บมาก ไปซื้อเขาก็อ่าสี่ใบ ยี่สิบบาทเนาะครับเดี๋ยว แซ่บมากแล้ว ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปก็ถ้าเราไม่เปิดฝาดูบ่อยๆก็จะปูดแบบนี้ปูดออกมาหมดเลยครับท่านผู้ชม จะทะลักออกมาหมดแล้วเนาะนี่ครับ น้ำจิ้มสุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะครับเดี๋ยว น้ำจิ้ม โอ้สุดยอด มามาครับท่านผู้ชม <laughs> มากินไก่ซอสด้วยกันครับเนื้อใส่ไข่ทรงเครื่องนะ ไข่ทรงเครื่องแล้วใส่ไข่ซอส โอ้สุดยอดมาก ลองเอาไปทำดู กินดูครับท่านผู้ชม ใส่ สูตรของบ่าวนนท์ก็คือมี พริกไทยป่นเนาะแล้วก็มี ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวเนาะแล้วก็มี ซอสปรุงเครื่องนะครับผม แล้วก็มีขนอแค่นั้นเองครับ แล้วก็ ไข่นี้ก็เราเจาะเจาะออกมาแล้วก็ ตีไข่ให้แตกอะไรเรียบร้อยแล้วก็มา มาปรุงเครื่องนะปรุงเครื่องข้างนอกนะครับผม เทใส่ชามแล้วก็คนคนคนให้ รสดีอะไรพวกนี้กับซอสอะไรพวกนี้ให้เข้ากันก่อนครับแล้วเราค่อยเทลงไปนะเทลงไปที่ในกระมังที่เราตีไข่เสร็จเนาะ ที่เราตีไข่ไว้นะครับผม แล้วก็ ตีให้เข้ากันนะครับ ครับ แล้วก็ เอาไปกรองอีกทีนะครับท่านผู้ชม เอาไปกอง ไปกองอีกทีเนี่ยเพื่อเปลือกไข่มันจะ หล่นร่วงลงไปเนาะครับผม เดี๋ยวค่อยเอามา มาเทใส่ในในเปลือกไข่เนาะที่เรา เจาะไว้นะครับท่านผู้ชม เนี่ย โอ้โหแซ่บอีหลีเลยครับท่านผู้ชมลองไปทำดูครับ อืม มันเริ่มจะแก่แล้วครับท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดมากครับ อืม อืม อ่า อ่าอ่า โอ้ เผ็ดมากเลยครับ โอ้แซ่บๆ อ่านี่ครับ โอ้ โอ้เผ็ดมากเลยครับ โอ้ น้ำจิ้มสุดยอดมากครับ อืม อ่า อืม โอ้สุดยอดมากครับ อืม โอ้ เสียงดังจัง นี่ครับท่านผู้ชม อ่า โอ้ โอ้สุดยอดมากครับ โอ้สุดยอดครับ โอ้ โอ้ อืม อันนี้ก็อันเดียวกันครับท่านผู้ชมแค่บานนเอามาเอาไม้มาเสียบแค่นั้นเองครับ อ่า โอ้โหสุดยอด โอ้ โอ้ น้ำจิ้มนี่ยังต่ำก็ประมาณเกือบว่าเกือบสี่สิบเมตรนะครับท่านผู้ชมพริกนะ โอ้ โอ้ สุดยอดมากครับ อืม อืม โอ้ ใบสุดท้ายครับท่านผู้ชม โอ้โห อืม อ่า อืม อืม นกบินมาครับ นกเขาอะ อ่า โอ้ อ๋อไม่ไหวแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ ไม่หมดเลยเดี๋ยว เก็บไว้กินครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่ง <laughs> ให้บ่าวนนท์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวนนท์ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ อ๋อเป็นมากๆเลยครับ